สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนทำรถเลื่อน Decade เป็น skin ของมอไซค์นั่นเองนะครับ เป็น skin limited นะ สามารถทำได้ในอัปเดตนี้และอัปเดตหน้าไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยให้เรากดปุ่มตัว i สีฟ้าที่อยู่ด้านบนซ้าย หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Teleport กดเลือกที่พาซ่าและให้กดคำว่า Event Center หลังจากนั้นตัวเราจะถูกวาร์ปมาที่นี่ให้เราเดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า The Festival Guy ตรงนี้ ของที่เราจะต้องเตรียมจะมีทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกคือ Snow Pill ทั้งหมด สิบหก อัน อย่างที่ สอง คือ Frozen Heart หนึ่ง อัน และอย่างสุดท้ายก็คือ Perfect Gift Wrapping หนึ่ง อันนะครับ วิธีการรับ Snow Pie เราสามารถได้จากการตี T-Rex Dopunch โอกาส drop อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์การทำ quest ตี T-Rex Dopunch ของฟลีปในโซน Showa Area และการลง Boss Rush โหมด อี เอ็กซ์ หรือว่าโหมด สิบ คนขึ้นไปนะครับ ต่อมา Frozen Heart เนี่ยจะได้จากการสุ่มกล่องของอีเวนต์นะครับ แล้วก็การลง Boss Rush โหมด อี เอ็กซ์ การทำ tag ตี T-Rex Dopunch และได้จากตัว T-Rex Dopunch โดยตรงนะครับ โอกาสจะ drop อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการรับตัว Frozen Heart อย่างสุดท้ายอันนี้เนี่ยใครที่เล่นอัปเดตก่อนแล้วมีตัว Haro Heart สามารถเอาไป craft ได้นะครับ ถามว่ากล่องหาได้จากไหนเราสามารถซื้อได้จากร้าน Dimension Export นะครับ แล้วก็การทำ quest ของคริสต์มาสนะครับ จะได้ตัวกล่องแล้วก็ Snow Pie มาด้วยนะ แล้วก็การทำ quest กับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในโซน Showa Area นะ อย่างสุดท้ายคือ Perfect Gift Wrapping นะครับ จะได้จากการตี T-Rex โดยตรงโอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือน Frozen Heart และการทำ tag ตี T-Rex Dopunch สำหรับวิธีการทำ tag สำหรับ player ใหม่ที่ไม่รู้นะครับ ก็อย่างแรกก็ให้เข้ามาที่ยิมก่อน หลังจากนั้นก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Tracker Monster ตรงนี้ให้เรากดคุยและให้เราหาตัว T-Rex Dopunch เมื่อเจอแล้วก็ให้เรากด select ปุ่มสีแดงแล้วก็ให้เรากดติ๊กถูกนะ หลังจากนั้นก็ให้ไปตีตัว T-Rex Dopunch ทั้งหมด สิบ รอบ ตัว T-Rex Dopunch เนี่ยจะอยู่ในโซน Showa Area นะ ก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่หน้าทางเข้าสถานีรถไฟตรงนี้ และเราจะถูกวาร์ปมาที่ Showa Area ตัว T-Rex Dopunch เนี่ยจะเกิดทุก ๆ ห้า นาทีนะ ถ้าเกิดเรากำจัดไปแล้วก็ให้เรารออีก ห้า นาทีนะครับ ตัว T-Rex Dopunch ก็จะเกิดมาให้เราตีอีกรอบ ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นข้อความบอกเราแบบนี้นะครับ เมื่อมีของครบแล้วก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมได้เลย เรียบร้อยสำหรับวิธีการใส่ skin มอไซค์อย่างแรกให้เราวาร์ปมาที่ Bike Store ก่อน หลังจากนั้นก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี แม่สาวคนนี้นะครับคุยเสร็จให้กดคำว่า Bike Skin และเราจะเห็นรถเลื่อน Decade ตรงนี้ให้เรากดเลือก เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถเอารถเลื่อนของ Decade นี้ไปอวดคนใน map ได้ วิธีการทำก็มีเท่านี้แหละนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye.